สำนักงานตำรวจแห่งชาติข้อเท็จจริงมันเป็นไงท่าน
คือการไอ้คำว่าปิดคดีเนี่ยก็คือสรุปสำนวนสอบสวนและส่งพนักงานอัยการนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยผมประสานไปที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยท่านแจ้งมาว่าตอนนี้เนื่องจากว่ามีผู้ไปอ้างพยานเพิ่มนะครับ อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย คณะพนักงานสอบสวนก็จะต้องสอบพยานที่มีผู้ไปอ้างเพิ่มนะครับ ก็คิดว่าคงจะเสร็จสิ้นเนี่ยอย่างช้าสุดเลยสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าหมายถึงว่าสรุปสำนวนส่งอัยการนะก่อนสิ้นเดือนเมษาเนี่ยแล้วก็คงจะมา เรียนสื่อมวลชนได้ หลังจากที่ส่งสำนวนอัยการแล้วคิดว่าภายในสัปดาห์หน้าทุกอย่างจะ
ก็คงเป็นไปตามที่คาดการณ์ก่อนหน้านี้แต่ในสิ่งที่ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าจะมาปิดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีข้อเท็จจริงไหมว่าคดีดังกล่าวมัน
ครับใช่ คือ ไอ้คำว่าปิดก็คือการแถลงข่าวนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้
ใช่
คุยกันในเรื่องนี้คุยกันแค่ว่า เมื่อสรุปสำนวนส่งอัยการแล้วเราถึงจะมาวางแนวทางร่วมกันว่าเราจะมาแถลงกับสื่อมวลชนที่ไหนอย่างไรครับ
แต่มีหลายฝ่ายเกรงว่าคดีดังกล่าวมันก็เป็นคดีในเรื่องของท้องถิ่นแต่ทำไมถึงต้องมาปิดที่นี่ทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงให้ความสำคัญ
ท้องถิ่น ครับ ยัง ไม่ ได้มีการสั่งการกันเลยนะฮะและผู้บังคับบัญชาก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตลอดเวลาเนี่ยท่านผบ.ตร.มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด ก็ ยังส่วนสุดท้ายแล้วจะมีการแถลงสรุปสำนวนยังไงเนี่ยยังไม่มีการพูดถึงเลยยังไม่ได้มีการบอกว่าจะมาทำที่นี่ไม่ได้มีการพูดเลย ถ้าจะมาทำที่นี่ ก็เป็นไปได้ที่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะไม่ใช่สถานที่เป็นไปได้แต่ยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยครับ
แต่ระดับตลจะต้องลงไปด้วยไหม
ยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยครับ
ถึงแม้จะมีการปิดที่ภาคหนึ่งตลเนี่ยจะลงไปร่วมแถลงด้วยไหม
ยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยครับ
โดยเฉพาะผู้ช่วยประจวบที่กำกับดูแลเรื่องนี้
ก็คือถ้าเป็นไปได้ผมเห็นว่าท่านผู้ช่วยประจวบเนี่ยท่านกำกับดูแล ในนามตล.แต่ว่าในทางปฏิบัติจะแถลงอย่างไรเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงครับ
ซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยก็ตอนนี้ชาวบ้านก็มีการประเมินว่าเป็นในเรื่องของประมาท เป็นเรื่องของประมาทตรงนี้มันจะมีอะไรที่ นอกเหนือจากนี้มาไหม
คืออย่างผมเรียนทราบว่าเนื่องจากมีผู้อ้างอิงพยานเพิ่มนะครับสองท่านก็ทางสื่อก็คงทราบอยู่แล้วว่าเป็นท่านไหนนะครับ เราก็เลยมีความจำเป็นต้องสอบพยานตามที่มีผู้นำมาอ้างอิงเพิ่ม ซึ่ง ผลสรุปเป็นยังไงเนี่ย ผมก็คงพูดไม่ได้ตอนนี้เนื่องจากว่ามีการสอบเพิ่ม แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็คงจะมาบอกเองว่าสรุปเป็นยังไง
แต่ที่แน่ๆตอนนี้สำนวนดังกล่าวเนี่ยจะไม่มีการถูกโอนไปให้ DSI แล้วใช่ไหมณถึงวันนี้
คำว่าโอนเนี่ยคือทาง DSI เนี่ยเคยส่ง คณะทำงานชุดหนึ่งมาคุยกันแล้วนะครับ จะสรุปเป็นยังไงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการคุยอ่ะมันเป็นเรื่องการ ที่ไอจะเสนอเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษเพื่อ พิจารณาว่าจะเอาจำนวนนี้มาเข้าสู่กระบวนการของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่คณะทำงานดีไอมาคุยกันแล้ว ก็ยังไม่ทราบว่ามีการขับเคลื่อนยังไง ในหน่วยงานในหน่วยราชการนอกสำนักงานแห่งชาตินะครับ ก็ถ้าภายในสิ้นเดือนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถส่งให้อัยการได้ก็ถือว่า คดีนี้ก็คงจะจบลงชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
ก็ไม่ต้องโอนคดีก็ไม่ต้องดีไอก็ไม่ต้องมาเป็นคดีพิเศษ
คือ ผมไม่ทราบห่วงเวลาว่าดีไอจะ ห่วงเวลาดีไอเนี่ยจะดำเนินการทันหรือเปล่า ครับ
ครับ
ครับ